หลังจากที่เราซ่อมอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเช็คระบบอินเวอร์เตอร์อ่าอินเวอร์เตอร์สำเร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเครื่องก็ เรามาดู อ่านะครับ การซ่อมตรวจซ่อมระบบ charger เอ็ม พี พี ที นะครับ Power M อ่า Power เอ็ม อาร์ นะครับตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ อ่าพอเรารื้อมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คงจะมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ เคย เห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วนะครับสำหรับ Power เอ็ม อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็ charger แบบเป็นแบบว่าใช้ใช้งานแบบทั่วไปที่เห็นกันนะครับ เป็นเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับ ในยี่ห้อนี้นะครับ อ่าเป็นเป็นที่นิยมหลากหลายสำหรับ ทีมช่างต่างๆ ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าคงจะมีคง เอฟ ซี หลายท่านคงจะเคยเห็นมาแล้วผ่านตากันไม่มากก็พอสมควรนะครับ ก็คือ ยี่ห้อตัวนี้สามารถรองรับได้ถึง หกสิบ แอมป์นะครับ พอดีทางลูกศิษย์วัดเนี่ยนะครับส่งมาพร้อมกับอินเวอร์เตอร์นะครับ บอกว่าฟ้าลงปุ๊บก็มีปัญหาเลยนะครับ หน้าจอหน้าจอติดแต่ไม่แสดงตัวเลขนะครับแล้วเราไปดูกันนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราผมจะป้อน supply เข้ามานะครับ นี่นะครับทางนี้นะครับ ป้อนเสร็จแล้วนะครับ มาดูหน้าจอ นะครับ เงียบกริบนะครับ ไม่มีไม่มีตัวเลขแสดงผลนะครับ มีแต่เพียงเพียงแต่หลอด แอล อี ดี หน้าจอเนี่ยติดนะครับ เรืองแสงปกติ แต่ว่าไม่มีไม่มีตัวเลขแสดงผลอะไรนะครับ แต่มองเข้าไปข้างในนะครับ สังเกตดูหลอด แอล อี ดี ข้างในที่อยู่ข้างในนู้นนะครับ มีการทำงานกระพริบแบบ แสดงว่า เอ็ม ซี ยู นะครับ อาจจะไม่มีปัญหา หรือว่าภาค supply จ่ายไฟ ภาค buck กระแสเนี่ย อาจจะมีปัญหามาการมาเลี้ยงวงจรมาเลี้ยงจอหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นิยมใช้กันมากสำหรับ ทีมช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วไปนะครับ นิยมใช้กันมาก เนื่องจากว่าใช้งานค่อนข้าง ดี นะครับในในในจังหวะที่ แดดจ้าๆดึงกระแสได้ดีนะครับ ตัวนี้ ก็เป็น ระบบ เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์สามารถใช้รองรับได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกัน ว่ามันมีปัญหาระบบการทำงานแบบไหนอย่างไร เพราะว่า หน้าจอไม่ติดนะครับ หน้าจออ่าไม่ใช่หน้าจอไม่ติด ตัวเลขไม่แสดงผล นะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยอ่าเอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมา หา อาการเสียวินิจฉัยอาการเสียนะครับว่า หลังจากที่ เอ่อเราได้รื้อมานะครับสองเครื่องเลยนะครับระบบ charger นะครับพอดีมันมีสองเครื่อง นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับอาจจะมี เอฟ ซี หลายท่านเนี่ย นะครับ ว่าระบบ ตัวนี้นะครับ พาว เอ็ม อาร์ นะครับมีมีหลายท่านนะครับสงสัยมานะครับมี เอฟ ซี หลายท่าน ก็เคยโทรมาปรึกษานี่แหละครับว่าระบบ charger จอไม่ติดเนี่ยอาการมันเป็นอย่างไรนะครับ พอดีเราเอามาเทียบเครื่องที่ใช้งานได้นะครับคือบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็รื้อออกมาทั้งสองเครื่องนี่แหละครับก็เครื่องนึงจอไม่ติดกับเครื่องนึงใช้งานปกติ นะเราจะมาเปรียบเทียบกันว่ามันเกิดสาเหตุอะไรนะครับ ส่วนใหญ่งานนำเข้าพวกนี้นะครับ จากต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกชิป เป็นอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี เล็กๆนะครับ อ่าเป็นอุปกรณ์เล็กๆเป็น เอส เอ็ม ดี เป็นชิปเนี่ยนะครับพวกตัวต้านทานพวกอ่า เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี ยู ก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับ ไอตัว มีขารอบด้านเนี่ยนะครับ เอ็ม ซี ยู ก็คือตัวนี้ นะครับแล้วก็มีโอ้อะไรเล็กมากเลยเป็น เอส เอ็ม ดี เล็กมากแทบมองไม่เห็นนะครับ เทียบเท่ากับอะไรที่ โทรศัพท์มือถือก็แทบจะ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 เท่ากันเลย <laughs> อย่างนั้นนะครับแต่ของมือถือโทรศัพท์มือถือจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแทบไม่เห็นแต่นี่จะก็พอมองเห็นอยู่บ้างนะครับเป็นชิ้นส่วนอะไรเล็กอ่าอะไรเล็กนิดเดียวนะครับเป็น เอส เอ็ม ดี อ่าทีนี้ เราจะมาป้อนไฟ ผมจะมาป้อนไฟเครื่องนี้ก่อนเครื่องที่ใช้งานได้นะครับและจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับผมจะ อ่าวางตรงนี้ ผมจะเปิด supply นะครับผมจะป้อน supply ประมาณยี่สิบสี่โวลต์อ่ายี่สิบเจ็ดโวลต์เข้าไปเห็นไหมครับ จอแสดงผลนะครับ พี วี ศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ คือมีมีการโชว์เรียบร้อย อ่าทีนี้นะครับผมจะ ย้ายตำแหน่ง นะครับผมจะย้ายตำแหน่งจาก ป้อนไฟตรงจุดนี้นะครับ ผมจะ เอามามาเสียบเครื่องนี้แทน นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโทษทีนะครับ อาจจะไม่ค่อยคล่องสะดวกเท่าไหร่เพราะว่า ไม่มีไม่มีผู้ช่วยนะครับ อ่านะครับ ผมจ่ายไฟกับเครื่องนี้นะครับส่วนจอนะครับ ผมจะเอาจอ ตัวนี้มาเสียบ นะครับหรือไม่อ่ะสงสัย อ่าแล้วผมจะเสียบก่อนนะครับผมเสียบก่อน ปึ๊บ อ่า จอแสดงผล ติด นะครับจอแสดงผลติดแต่ว่า ไม่มีตัวเลข โชว์นะครับไม่มีตัวเลขโชว์เห็นไหมครับ อ่าทีนี้บางคนคิดว่าเฮ้ยจอพังหรือเปล่า นะครับบางคนคิดว่าจอพังหรือเปล่านะครับผมจะถอดจอตัวนี้ออกนะครับ อะไรเดิมของมันนะครับผมจะถอดจอตัวนี้ออก ปึ๊บนะแล้วผมจะเอาจอที่ที่ที่ใช้งานได้กับเครื่องนี้มาใส่นะครับอันนี้คือเรามาไขข้อสงสัยกันนะครับมี เอฟ ซี หลายท่านสงสัยมา ผมจะมาเสียบตัวนี้แทน นะครับคิดว่า เป็นเพราะจอหรือเปล่านะครับ อันนู้นนะครับจอจอเดิมผมถอดออกไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับพอมาเสียบจอนี้เข้าไป นะครับก็เหมือนเดิม เงียบนะครับอ่าทีนี้ผมมา ลองผมจะจัด supply ใหม่อีกครั้งหนึ่งผมจะผมจะปิด supply นะครับ ปึ๊บ ผมจะปิดนะครับ ผมจะไม่ป้อนไฟเข้าไปเลี้ยงอ่าผมเปิดนะครับ ผมเปิดปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับจอนะครับถึงเราเปลี่ยนจอก็เหมือนเดิมอ่าผมจะเอาจอตัวนี้ตัวที่ใช้ได้ออกนะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วเอาจอที่ แสดงว่าจอไม่เสียนะครับผมก็ลอง ลองจอสับไปสับมาอันที่ใช้ได้กับใช้ อันที่ตัวเดิมของมันก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับจอนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับจอนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาหากันนี้ผมเอาจอที่ที่ของเดิมของของตัวนี้นะครับไปเสียบสลับใส่ตัวนี้นะครับอ่าผมจะเอานี้ออกไปเสียบใส่ตัวนี้แทนตัวนี้นะครับ ไอตัวเราคิดว่าจอน่าจะมีปัญหานะครับ อ่ามาเสียบเข้านี้แทนนะครับปึ๊บผมจะมาเสียบเข้านี้แทนปุ๊บ อ่าเสียบแล้ว ทีนี้ ผมจะ ป้อนไฟ ผมจะป้อนไฟ อ่าตัวนี้แทน นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ เห็นไหมครับ จอไม่ไม่เกี่ยวกับจอนะครับตอนนี้ตัดปัญหานะครับไม่เกี่ยวกับจอแล้วนะครับ เพราะว่าจอเราสับสองตัวแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่เกี่ยวจอนะครับ ตัวนี้นะครับที่จอของเครื่องนี้ จอเครื่องนี้ที่ว่าไม่แสดงผลนะครับเอาจอของเครื่องนี้มาใส่เครื่องนี้แต่จอติดแสดงผลปกตินะครับอ่าทีนี้ผมจะสับจอ อ่าไม่โอเคนะครับผมจะสับจอเอาตัวนี้ มาเสียบตัวที่ใช้ได้นะครับมาเสียบ ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความ อ่ามาดูกัน นะครับมาดูกันนะครับ อ่าปึ๊บเดี๋ยวจับผมจะจ่ายไฟแป๊บนึงนะครับจ่ายไฟแป๊บนึง อ่าลบ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้สรุปนะครับจอไม่พังนะครับไม่เสียนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องจอ หรืออ่าชิปหลังจอตัวนี้นะครับมีเป็น ไอ ซี เอ็ม ซี ยู ข้างหลังเนี่ยนะครับหรือระบบบอร์ดตัวนี้เกี่ยวกับจอเนี่ยนะครับฟันธงไปเลยนะครับตัดปัญหาว่าจอไม่พัง แต่นะครับ เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัวนี้ การทำงานของ เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ มันจะเอา เอ็ม ซี ยู มันจะเอา ข้อมูลจากโปรแกรมที่ของ เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ มาเลี้ยงจอนะครับ สรุปคือ เอ็ม ซี ยู ไม่ไม่ยอมปล่อยสัญญาณ เป็น logic ออกมานะครับ เป็นสัญญาณที่แสดงผลนั่นแหละนะครับ เกิดเกิดข้อเกิดการขัดข้องอาจจะมีปัญหาเรื่อง โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่เขียนอยู่ในนี้นะครับ ใน เอ็ม ซี ยู ตัวนี้อาจจะมีเกิดการแฮงก์นะครับ ถ้าเกิดว่า มีชิปเปลี่ยนนะชิปชิปตัวที่เป็น เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดมีตามท้องตลาดทั่วไปมีจำหน่าย ก็สามารถเปลี่ยนชิปตัวนี้ก็ก็คือยกตัวเก่าออกปุ๊บละลายเอาหัวแรงความร้อนเป่าออก เสร็จแล้วก็วางชิปตัวใหม่เข้าไป ก็คือสามารถทำงานได้ สรุปก็คือ เอ็ม ซี ยู พังนะครับ มีปัญหาเรื่อง เอ็ม ซี ยู พัง แต่เผอิญว่า บ้านเราไม่มีอะไร นะครับ ตรงนี้ เวลาเสียทีก็ต้องยกบอร์ดอย่างนี้นะครับ ต้องยกบอร์ดทั้งบอร์ดนี่เปลี่ยนอยู่ในราคาพันเกือบ สองพัน นะครับ พันหกถึงพันเจ็ด นะครับ เพราะว่าทางร้านเรานะครับ ทาง เอฟ ซี เอ่อทาง Wpsolarcell เขาเคยสั่งนำเข้ามาอยู่นะครับ เฉพาะเปลี่ยนบอร์ดเฉพาะบอร์ดอ่ะพันหกถึงพันเจ็ดนะครับ เกือบ สองพัน ด้วยซ้ำเพราะว่า ไอตัวระบบ charger ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ ราคาที่แบบว่าชุดสำเร็จมาเลยไม่ต้องมีมีอะไรมาเปลี่ยนเนี่ย เป็นชุดกล่องเคสมาเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยรวมหมดเลยเนี่ยมันอยู่ประมาณ สามพัน หน่อยๆนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป สามพัน กว่าๆนะครับ ก็บางร้านอาจจะขายอยู่ สองพันแปดร้อย หรือ สามพัน แล้วแต่แล้วแต่ร้านก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ในการนำเข้ามานะครับผม สรุปก็คือนะครับ ก็คืออ่า เอ็ม ซี ยู นะครับ เสียนะครับ ก็คือเปลี่ยน เอ็ม ซี ยู ก็หาย ก็จอแสดงผลแต่ว่า มันไม่มีอะไร มันติดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราย้ำเนี่ย มันมันมันไม่มีอะไร เอ็ม ซี ยู ตัวนี้มาเปลี่ยน ไอ ซี โปรแกรมตัวนี้เนี่ยครับแบบไม่มีอะไรมาเปลี่ยนทีนี้ ปัญหามันก็เลยเกิดตรงที่ว่าเวลาระบบ charger ไม่แสดงผลแบบนี้ เราก็ต้องยกบอร์ดเปลี่ยน ในราคาอยู่พันหกพันเจ็ดนะครับ สั่งนำเข้ามา แล้วก็ค่อนข้างต้องรอเวลาใช้เวลาอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ มันจำเป็นนะครับจะต้องรอ นะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่มีอะไรนี่แหละครับ คือคือปัญหาเรื่องของนำเข้ามันก็ มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหมตัวนี้ก็ยอมรับว่า อ่าผ่านงานมาค่อนข้าง นะครับ หลายงานที่ทางทีมงานของ WP ของเราก็ใช้ตัวนี้ไปติดให้กับลูกค้านะครับ ก็ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับ ก็ถือว่าผ่านผ่านไปหลาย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 งานที่ผ่านมานะครับ แต่ก็น้อยส่วนน้อยนะครับ แต่นี้อาการของของจอที่ไม่ติดเนี่ย เกิดจากการฟ้าลง นะครับ ฟ้าลงที่ฟ้าฟ้าผ่าหรือลงจากใกล้ๆจุด หน้างานเราเนี่ยนะครับผ่าเปี้ยงลงมา กระแสไฟที่มาจากแผงก็จะเข้า input เข้าฝั่งนี้ ก็มารบกวนมารบกวน เอ็ม ซี ยู นะครับเป็นไฟฟ้าสถิตเนี่ยนะครับทำให้โปรแกรมมีปัญหาก็คือ ไอ ซี โปรแกรมมีปัญหาปุ๊บนะครับก็สามารถไม่แสดงผลออกมาได้ นะครับถ้าเกิดว่าถามมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับถามว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เกิดเรามีโปรแกรม สามารถอัพเนี่ยนะครับสายอัพก็คืออัพข้อมูลสามารถถ้าเกิดในอยู่อยู่ในโรงงานผลิตเนี่ยนะครับ เอ็ม ซี ยู อาจจะไม่เสียนะครับ อาจจะไม่เสียหมายถึงว่ามันมันไม่ได้ว่าไหม้หรือหรือเกิดการช็อตหรืออะไร เอ็ม ซี ยู จะทำงานได้ปกติก็เหมือน memory นะครับเป็นเป็นความจำที่จำ จำโค้ดโปรแกรมที่เราเขียนไว้เนี่ยครับเราสามารถลงอัพโปรแกรมลงไปใหม่ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยน เอ็ม ซี ยู ตัวนี้แต่ในกรณีที่มันไม่มี โรงงานผู้ผลิตก็จะผลิตชิ้นผลิตมาเป็นชิปสำเร็จมาลงโปรแกรมให้เรียบร้อยปุ๊บเราก็สามารถเอาลมร้อนเป่าปุ๊บแล้ววางชิปลงไปได้นะครับสำคัญ เบอร์ตัวนี้ไม่มีเบอร์บอกด้วยนะครับมันเป็นความลับของทางบริษัททางโรงงานที่ต้องการที่จะขายชิ้นส่วนบอร์ดยกชุดตัวนี้ ในราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่ว่าอย่างบ้านเราก็ไม่มีอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องนำเข้านะครับก็ต้องสั่งจากชิ้นส่วนจากเขาแต่ถ้าเป็นเคสสำเร็จมาเลยนะครับ มีเคสอลูมิเนียมระบายความร้อนอะไรลงมาเป็นตัวสำเร็จมาเลยเนี่ยก็อยู่ราคา สามพันสองร้อย หรือ สามพันห้าร้อย ประมาณนี้แต่ร้านเนาะ อ่าอย่างวันนี้นะครับเรามาสรุปนะครับก็คือสรุป ไอ ซี เอ็ม ซี ยู พังไม่สามารถจะซ่อมได้ก็ยกบอร์ดเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับในลักษณะที่ไม่มีการแสดงผลที่หน้าจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเราให้ความรู้ทาง เอฟ ซี ไปพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์หรือจะเป็นการซ่อมตรวจซ่อมระบบ charger แต่ถ้าในกรณีที่บางคนนะครับข้างหลังนะครับผมจะผมเลือกอธิบายไปนิดนึงนะครับผมจะ เจาะรายละเอียดนิดนึงนะครับอย่าง MOSFET พวกนี้นะครับไม่ค่อยเสียนะครับ MOSFET พวกนี้ ทำหน้าที่นะครับ ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ MOSFET พวกนี้จะได้ความถี่มาจาก เอ็ม ซี ยู เหมือนกันนะครับก็คือเอา เอาความถี่เอาอะไรมาจาก การทำงานของ เอ็ม ซี ยู สั่งงานมาปุ๊บ MOSFET พวกนี้จะปิดเปิดเป็นเหมือนสะพานไฟครับอ่าเป็นความถี่อย่างนี้นะครับปิดเปิดเปิดนะครับ ตามความถี่ที่กำหนดนะครับเนื่องจากว่าอันนี้จะมี boost boost อ่า buck กระแสอยู่ด้วยนะครับก็คือเป็นเป็น inductor เป็นตัว boost buck กระแสอยู่ข้างในด้วยสามารถที่จะ soft การชาร์จได้ดีนะครับดีกว่าระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ธรรมดาทั่วไป ก็คือ พี เอ็ม พี ที เนี่ยระบบนี้จะมีจะมี inductor อยู่ข้างในนะครับเป็นตัว boost กระแสนะครับเพื่อเวลาใช้มากงานมากงานน้อยตัวนี้จะเป็นตัวดันกระแสนะครับเพื่อให้ให้ให้ชาร์จ อ่าชาร์จในในในเวลาในกรณีที่เกิดเราใช้กำลังงานเยอะอ่าใช้ ไฟเยอะเนี่ยใช้แบตเตอรี่เยอะแรงดันแบตเตอรี่เยอะพอแบตเตอรี่ตกปุ๊บไอ้ตัวนี้จะดันกระแสทันทีนะครับมีการตรวจตรวจเช็คอ่าแรงดันไฟการใช้งานเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี หลายท่านอาจจะงงก็ครอบคลุมด้วย เอ็ม ซี ยู เหมือนเดิมนะครับตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ เอ็ม ซี ยู ตัวเดียวแต่สามารถสั่งงานได้หมดเลยในในระบบในระบบชิปตรงนี้นะครับ อันนี้ครับผมจับดูนะครับผมแตะดู เอ็ม ซี ยู ร้อนร้อนปีจีเลยนะครับเนี่ยครับ ตามปกติ เอ็ม ซี ยู จะไม่ค่อยร้อนนะครับส่วนมากจะแค่อุ่นๆอันนี้จับจับดูร้อนมากเลยนะครับแสดงว่า เอ็ม ซี ยู ตัวนี้พังนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ฟันธงนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ อ่าอย่าง MOSFET พวกนี้เวลาเสียมีปัญหานะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับมีเทียบเบอร์หาค่าเบอร์เบอร์แทนทดแทนได้บ้านเราเยอะเลยนะครับนี่ครับผม MOSFET พวกนี้นะครับไม่มีปัญหาครับส่วนมากจะไม่ค่อยเสีย MOSFET จะไม่ค่อยพัง นะครับนอกจากเราจะ อนุกรมแผงกันเยอะๆเกิน กำหนดค่ากำหนดของวัตต์ของโวลต์ที่กำหนดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ไม่เกินหกสิบแอมป์นะครับ ก็คือรับได้ไม่เกินหกสิบแอมป์นะครับระบบสี่สิบแปดโวลต์แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่เกินอ่าสมมติว่าอย่างมี เอฟ ซี หลายท่านถามว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์สามร้อยวัตต์เนี่ยได้กี่แผงนะครับตัวนี้นะครับระบบ charger ตัวนี้ สามารถรองรับได้ประมาณแปดแผงนะครับแต่ถ้าสิบแผงได้ไหมได้ได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าระบบ charger อาจจะมีความเกิดการ MOSFET ทำงานหนักหน่อยก็จะร้อน ร้อนแล้วก็อาจจะเกิดการเสียหายไหม้ได้นะครับอันนี้ก็คือให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับจะใช้แปด แปดแผงเนี่ยกำลังโอเคกำลังดีแต่ถ้าสิบแผงหน่อยก็ ก็จะหนักไปนิดนึงนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับก็ทางทีมงานเราก็ไปติดมาหลายงานก็ส่วนใหญ่ก็มีแปดแผงสิบแผงนะครับไม่มีปัญหา นะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับกดแชร์กดไลค์ให้เรากดกระดิ่งให้เรานะครับเพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆวันนี้เราก็มาให้สาระความรู้กับ อ่า เอฟ ซี ได้พอสมควรไม่มากก็น้อยแล้วแต่บางท่านจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับบางคนก็มีพื้นฐานอยู่แล้วก็ไม่ยากนะครับในในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับอันนี้เรามาเจาะเบื้องลึกในระบบ charger เอ็ม ไอ พี ที นะครับ อ่า หกสิบ แอมป์นะครับก็คือมาเทียบมาเทียบดูนะครับระหว่างเครื่องใช้งานได้กับเครื่องใช้งานไม่ได้สรุปสรุปแล้วจอไม่พังแต่ เอ็ม ซี ยู พังนะครับโอเคนะครับเบอร์ติดต่อทางร้านก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า นะครับเมมเบอร์โทรไว้นะครับถ้าไม่ไม่เมมเบอร์โทรก็ W ไปเข้า ไอ ดี โดยตรงก็ W WP Solar Cell หรือไม่ก็ WP Solar Cell ก็ได้นะครับ ถ้าเมมเบอร์โทรไม่เด้งขึ้นไลน์เนาะ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้เรานะครับเพื่อติดตามผลงานใหม่ๆของทาง ทางร้าน WP Solar Cell นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะครับก็จะอาจจะมีการประกอบวงจรปั๊มน้ำบ้าง อาจจะมีหน้างานข้างนอกที่เราไปติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับหลายๆจังหวัดที่เราอาจจะมีหน้างานนะครับตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับวันนี้เราขอลาก่อนนะครับทางทีมงานทุกคนขอขอบคุณนะครับที่กดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้เรานะครับ อ่า วันนี้ทีมงานทุกคนขอลาก่อนครับครับสวัสดีครับ